บันทึกไทยเบฟหน้านี้ รวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 17 จังหวัดบึงกาฬ ผ้าห่มจำนวน 12,000 ผืน ได้ถูกส่งมอบให้กับชาวบ้านอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ชาวบ้านไม่ต้องทนหนาวอีกต่อไป 17 ปีที่เรายังคงเดินทางแบ่งปันไออุ่น สู่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่างจังหวัด 17 ปีที่เราได้เห็นรอยยิ้มแห่งความสุขของพี่น้องคนไทยที่ได้รับไออุ่น 17 ปีที่เราร่วมกันสร้างสังคมแห่งการให้ สู่การให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬได้ร่วมกันส่งมอบผ้าห่มผืนสีเขียว และมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธรพันธมิตรจิตอาสาของคาราวานต้านภัยหนาว มาช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน โดยทำการตรวจคัดกรองโรคนิ่วและโรคทั่วไป เพื่อสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดี นอกจากนั้นยังได้มีโครงการชุมชนดีมีรอยยิ้มอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมที่มาร่วมสานฝัน ต่อยอดความสุขและเติมเต็มรอยยิ้มให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 ได้ยกคาราวาน ช้างโมบายฟุตบอลยูนิตมาส่งมอบอุปกรณ์กีฬา และทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โรงเรียนสีชมพูวิทยาจังหวัดบึงกาฬเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาให้แข็งแกร่ง พัฒนาร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน